ไวรัลแอร์พอร์ตลุค ลิซ่าBLACKPINK บินมาไทยสวยเท่จบในคนเดียว เป็นซุปตาร์ดังแน่นอนว่าขยับตัวเมื่อไหร่ก็ถูกจับตามองตลอดเวลา เช่นเดียวกับซุปตาร์สาวคนเก่งลิซ่าBLACKPINK ที่ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆ เพราะชื่อเสียงของลิซ่าโด่งดังไกลระดับโลกแล้ว ส่วนเรื่องสัญญากับต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment จะอยู่ต่อหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันและล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนๆ ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่าBLACKPINK ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเกิดประเทศไทย เนื่องจากมีตารางงาน และคาดว่าอาจจะอยู่พักผ่อนกับครอบครัวไปอีกสักพัก ทั้งนี้แฟชั่นสนามบินของลิซ่าก็กลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว ลิซ่ามาในลุคชิลๆสบายๆ เสื้อยืดกางเกงขายาว ซึ่งชุดนี้ลิซ่าใส่ค่อนข้างบ่อย เพราะแฟนๆมองเห็นว่าเธอใส่จนคอเสื้อยืดย้วย สกรีนแมวดำบนเสื้อก็จางลง แต่เรียกได้ว่าลุคนี้เท่เอามากๆ